เรื่องของอดีตตำรวจ ผมว่าคงไม่ใช่อดีตตำรวจหรอก ผมคิดว่าพฤติกรรมเหล่านี้ผมก็รับไม่ได้ตำรวจเองก็รับไม่ได้ นะแล้วประวัติของท่านก็ไม่ไม่ไม่ดีนักเท่าที่ผมตรวจสอบและรายงานมานะ นั้นเราก็อย่าไปขยายความให้กับกับเขานะ เขาก็คิดอาจจะคิดในในมุมของ ของอะไรล่ะ ที่ไม่ค่อยสนใจกฎระเบียบนะผมก็เสียดายเขาเป็นตำรวจมาด้วยซ้ำไปนะ กิริยาอาการท่าทางมันไม่ได้เพราะนั้นก็เห็นว่ามีคดีอยู่หลายคดีหกเจ็ดคดีมันอาจจะยิ่งพูดยิ่งคดีเยอะก็ได้ นะดูถูกดูหมิ่นเจ้าพนักงานดูถูก ผบ.ตำรวจดูถูกองค์กรตำรวจ เดี๋ยวเนี่ยผมพูดออกไปเดี๋ยวก็มาดูถูกผมอีก นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ท่านอ้างว่ามันเป็นเกมกรรมความลับของคนนี้มาบอกนะส่งมาที่ไอ้ความลับที่ว่ามันอะไร นะผมก็จะให้ผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นเข้ามาชี้แจงว่ามันใช่หรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็โดนอีกนะ ก็ต้องตรวจสอบหาข้อมูลหลักฐานชัดเจน ผมยืนยันว่าไม่มีใครมากดดันเจ้าที่รัฐหรือกดดันรัฐบาลได้โดยเด็ดขาดนะไม่มีนะครับ
ที่คุณผู้ชมได้ยินได้ฟังไปนั้นเป็นคำพูดของพลเอกประยุทธ์ต่อคุณสันธนะนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นมีประเด็นของเรื่องตลาดใหม่ดอนเมืองนะครับที่เป็นคดีคงคดีความตำรวจบุกเข้าไปแล้วคุณสันธนะก็ตอบโต้อย่างดุเดือดพร้อมกับพูดถึงรัฐบาลนะครับว่าคุณสันธนะนั้นไปรู้ข้อมูลเชิงลึกของรัฐบาลแล้วก็ทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับออกมาซัดคุณสันธนะผมคงไม่ต้องบรรยายนะครับว่าประโยคดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ว่าว่าอย่างไรบ้างเพราะว่าเป็นคลิปที่ผู้คนขุดขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในโลก ติ๊กต็อก เนี่ยอย่างต่อเนื่องสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้คุณสันธนะออกมาแถลงข่าวนะครับออกมาแถลงข่าวประเด็นหลักๆก็จะอยู่ที่คุณชูวิทย์กับคุณน็อตนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาว่ากันแล้วก็เรื่องของทุนจีนสีเทานะครับแต่ว่าคุณสันธนะบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะแกจะไม่หยุดนะ แกจะไม่หยุดนะแกจะเดินทางไปร้องต่อซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็จะมีทั้งที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อยื่นข้อมูลยื่นข้อเรียกร้อง ถึงสามปอสามปอนี่ก็หมายถึงนี่แหละครับพลเอกประยุทธ์อีกแล้วนะครับแล้วก็พลเอกประวิตรอีกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้แหละครับว่าจะจะไปเคลื่อนไหวในสัปดาห์หน้าเนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาลศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยนะครับประเด็นไหนอะไรอย่างไร แล้วก็ต้องดู ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะจะมีปฏิกิริยาหรือว่า action อย่างไรผมเอาประเด็นนี้เนี่ยมานำเสนอก็เพื่อต้องการเออเทียบเคียงว่าเอ้ยครั้งหนึ่งพลเอกประยุทธ์ก็เคยก็เคยมีประเด็นกับคุณสันธนะ คุณสันธนะเองก็เคยไป พาดพิงถึงรัฐบาลคือตอนนั้นเนี่ยนะครับไปไปพาดพิงลักษณะที่ว่าตนเองเนี่ยไปรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่อย่างไรนะครับ ในรัฐบาลแล้วก็โยงว่าเอ๊ะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับบุกเข้ามาที่ที่ตลาดใหม่ดอนเมืองหรือไม่นะครับคือตอนนั้นเนี่ยคุณสันธนะแกเป็นที่ปรึกเอ่อเป็นที่ปรึกษา ของประธานกรรมการตลาดใหม่ดอนเมืองแล้วก็มีพฤติกรรมขัดขวางตำรวจที่เข้าไปค้นจับกุมการค้าครีมผิดกฎหมาย โดยอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งเพราะไปรู้ข้อมูลการทุจริตของผู้ใหญ่ในรัฐบาลนี่ไงพลเอกประยุทธ์ก็เลยซัดเลยตามที่ผมเปิดคลิปให้กับคุณผู้ชมได้ดูเดี๋ยวสัปดาห์หน้าไปดูต่อนะคือตอนนี้โจทย์แกก็เยอะนะคุณสันธนะนะครับ คุณชูวิทย์น็อตกองสลากพลัสมีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แล้วล่าสุดจะไปเคลื่อนไหวอะไรกับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปครับ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลนะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอนะครับนั่นก็คือแกงฮังเลนะครับนี่ฮะ แกงฮังเลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเป็นสูตรของแม่คำนะครับแม่คำนี่ก็คือแม่ของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสามร้อยกรัมนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็กดเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon เพจ Normal ยุคล หรือว่าเพจ Easy New ได้เลยนะครับหรือถ้าไม่ชัวร์นะครับด้านล่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับเป็นลิงก์ไลน์ของร้านยุคลนะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทน้ำหนักเยอะเลยนะฮะ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับทำสดใหม่นะครับเป็นสูตรเมืองปัวจากจังหวัดน่านและก็เป็นสูตรแม่คำนะครับแม่คำนี่ก็คือแม่ผมเองผมกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมภาคภูมิใจที่สุดนะฮะเพราะว่าผม แม่ผมทำให้ผมกินเนี่ยนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแกงฮังเลถ้าใครเป็นคนเหนือหรือคนที่เคยรับประทานอาหารเหนือเนี่ยจะรู้เลยว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับมันจะอร่อยเป็นอย่างมากและผมก็คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีมาให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับเนี่ยฮะหนึ่งชุดจะใส่กล่องพลาสติกอย่างดีนะฮะเอาไปเวฟได้เลยนะครับหนึ่งชุดนี้ใส่กล่องพลาสติกอย่างดีชุดหนึ่งแล้วนะครับแล้วด้านในครับอ่าขอนะฮะ ก็จะมีถุงร้อนถุงเย็นนะฮะ เห็นไหมครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็จะมีถุงร้อนถุงเย็นนะครับที่ผมซื้อมาแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ซีลอีกรอบนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะบรรจุนะบรรจุเสร็จห่อ bubble อีกนะครับเพื่อให้ของที่จะไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมันดีที่สุดเห็นไหมฮะสีสันน่าทานมากนะครับสีอันนี้ออกมาจากช่อง freeze นะครับ นะมันก็จะเป็นไข่นิดหน่อยแต่ถ้าคุณผู้ชมได้ไปแกะออกจากถุงพลาสติกเนี่ยนะครับแล้วก็เทใส่ เนี่ยเนี่ยกล่องพลาสติกเนี่ยนะฮะหรือจะชามที่บ้านคุณผู้ชมก็ได้นะครับจะไปอุ่นบนเตาแก๊สหรือจะไปเวฟเนี่ยง่ายที่สุดนะฮะก็พร้อมรับประทานได้เลยนะครับ เนี่ยฮะผมก็เน้นขายของกินนะครับขายของชุมชนไม่ได้ไปแบมือขอใครนะครับเป็นของที่ อาชีพสุจริตอะนะครับและที่สำคัญผมภาคภูมิใจมากเพราะว่าแกงฮังเลนั้นเป็นสูตรต้นตำรับของที่บ้านผมเองนะครับของแม่คำและผมก็กินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับส่วนใครที่จะมาว่าผมอ่านข่าวแล้วก็มาขายของนะครับเออหากินอย่างนี้อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็ ไม่รู้จะไปต่อปากต่อคำหรือว่าเอามาคิดเล็กคิดน้อยทำไมนะครับผมทำมาหากินสุจริตไอ้คนที่ว่าผมนั่นสิครับคุณวันๆเนี่ยบ้านคุณรวยใช่ไหมไม่ต้องทำมาหากินใช่ไหมนะครับไม่ต้องทำงานหากินใช่ไหม คุณดูสื่อทุกสื่อดูทีวีทุกช่องดูทุกสถานีเขาก็มีโฆษณาหมดมีสินค้ามากมายกว่าผมซะอีกนะครับทุกช่องนั่นแหละครับเขาก็มีโฆษณาเขาก็มีสินค้าที่ต้องเอามาขายเอามาอะไรแบบนี้ผมกลับแปลกใจนะครับว่าพอเป็นยุคลปุ๊บนะครับบอกว่าเอ้ยเป็นอ่านข่าวขายของ เอาแล้วคุณดูทีวีทุกวันเนี่ยนะครับเขาไม่ขายของเหรอครับนะคนเขาอ่านข่าวก็มีของโฆษณาอยู่เต็มโต๊ะไปหมดบางรายการก็มีโฆษณาขายของพูดเป็นล่ำเป็นสัน พักโฆษณาเขาก็ขายของ นึกออกไหมครับผมก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยแล้วทำไมพอเป็นผมเนี่ย แล้วผมก็เลือกแต่ของชุมชนนะครับของชุมชนหมายความว่า ชุมชนก็ได้ประโยชน์ด้วย หลายอย่างที่เป็นของติดอันดับณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นแหนมไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วนะครับต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงเลยนะครับส่วนอันนี้เป็นแกงเลนะฮะแกงเลนะครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบกรัมเห็นไหมฮะเนี่ยครับอันนี้มันจะเป็นออกมาจากช่องฟรีซนะครับมันก็จะแข็งแข็งหน่อยนะเนี่ยครับ อร่อยแน่นอนครับอร่อยแน่นอนเป็นอาหารเหนือที่ มีชื่อเสียงนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยมันจะบรรจุกล่องแบบนี้ นะครับพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปใน inbox กล่องข้อความนะครับหรือไม่ก็ด้านล่างครับชัวร์สุดจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็กด เข้าไปสั่งซื้อแล้วก็พูดคุยกับทีมงานได้นะครับหรือถ้าคุณผู้ชมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะอยากสอบถามทีมงานเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับว่ามีสินค้าอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าตอนนี้มีหลายเมนูหลายรายการเลยนะครับส่วนแกงเลนี้กล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับผมยุคลก็มีจุดยืนชัดเจนนะครับเป็นสื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านนะครับสไตล์แบบนี้แหละอ่านข่าวนะครับแล้วก็มีองค์กรมีทีมงานโอ้มันมีค่าใช้จ่ายคุณผู้ชมครับเรา จ้างคนมาอยู่กับเราเนี่ยนะครับเขาก็เขาก็มีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานมีมีสามีมีภรรยานะครับก็ต้องหาเงินเราก็ต้องหาเงินเนี่ยนะครับมาดูแลเลี้ยงดูทุกคนนะครับแล้วก็ต้องมีสวัสดิกงสวัสดิการอะไรค่าเดินทางอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือโอ้โหเดือนหนึ่งก็ หลายแสนบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อ่านข่าวด้วยนะครับแล้วก็เอาของชุมชนของดีของอร่อยเนี่ยมาฝากไว้กับคุณผู้ชมนะครับเผื่อจะสนับสนุนยุคลอีกหนึ่งช่องทางและก็ทีมข่าวยุคล กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่เอ็นดูและก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับ